สวัสดีคุณผู้ชมครับผม แล้วตอนนี้คุณอยู่กับผม MeowWaan ครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึง Dr. Ratio หรือ Doctor Ratio ไม่ใช่เรดิโอนะครับ อันนั้นมันวิทยุ ตัวละคร ห้า ดาวแจกฟรีที่จะเข้ามาในเกม หนึ่งจุดหก part สอง นี้ครับ เพียงแค่คุณ login เข้ามาในเกมก็สามารถรับพี่แกไปใช้ได้ฟรีๆเลยครับ แต่แจกแค่ตัวนะครับ ไม่ได้แถม LC นะ ถ้าคุณอยากได้ LC คุณต้องเปิดตู้เอานะครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดกันครับว่าตัวละครนี้น่าปั้นมาใช้ไหมครับ มี mechanic การเล่นเป็นยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไง LC จำเป็นต้องเปิดมาไหม แล้วถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วครับ เราไปดูกันเลย Dr. Ratio เป็นตัวละครสายจินภาพผ่านล่าสังหาร เป็นหนึ่งในสมาชิกของสมาคมอัจฉริยะ เป็นคนที่ดูสง่างาม แต่กลับมีนิสัยประหลาดและชอบพูดจากวนประสาทซะด้วย และเอาปูนปลาสเตอร์มาครอบไว้ที่หัวซึ่งไม่รู้ว่าทำไปทำไม เป็นคนที่ดูน่ารำคาญแต่ดันหล่อซะอย่างนั้น ดูแล้วหล่อเท่ดีไหมล่ะ แล้วพี่แกมีอาวุธเป็นหนังสือแต่กลับไปใช้ฟาดมอนซะอย่างนั้นครับ เราอย่าเพิ่งไปแซวพี่แกกันเยอะครับ เราไปดูความสามารถของพี่แกกันบ้าง เริ่มจากการโจมตีปกติครับ จะเป็นการเอาหนังสือที่ถืออยู่ฟาดหน้าศัตรูทำ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ครับ เป็นการโจมตีปกตินั่นแหละ ต่อไปเป็น skill ครับ จะเป็นการเปิดหนังสือทำเท่และใช้พลังปรีซึมเพื่อเล่นงานศัตรูครับทำ damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใส่ศัตรูเป้าหมายเดียวหนึ่งตัว จบแล้วครับ มีแค่นั้นแหละ ไปต่อต่อที่ ultimate เลยครับ ultimate จะเป็นการเสกเสาที่น่าจะมาจากวิหารเซนเซย่าลงมาเพื่อทับหน้าศัตรูครับทำ damage สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ใส่ศัตรูเป้าหมายเดียวหนึ่งตัว และทำให้ติดสถานะวิชแมนฟอลลี่หรือสถานะไอ้เจ้าโง่
โง่ไอ้โง่โง่จริงๆ
และเมื่อเพื่อนร่วมทีมโจมตีศัตรูที่ติดสถานะนี้ Dr. Ratio จะโจมตีต่อเนื่องจากพรสวรรค์ใส่ศัตรูหนึ่งครั้ง และสามารถใช้ได้สูงสุดสองครั้งครับต่อการ ultimate หนึ่งครั้ง ผมบอกเลยว่าการโจมตีนี้หนักมากครับ มันหนักยังไงเราจะไปดูกันที่พรสวรรค์ครับ พรสวรรค์ของ Dr. Ratio จะเป็นการเสกเสาบ้านขึ้นมาปาอัดหน้าศัตรู การโจมตีนี้เป็นการโจมตีต่อเนื่องนะครับ และการโจมตีต่อเนื่องนี้จะเกิดขึ้นได้โดยมีเงื่อนไขดังนี้ครับ เมื่อ Dr. Ratio ใช้ skill จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะปล่อยการโจมตีต่อเนื่องใส่ศัตรูหนึ่งครั้ง ทำ damage สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค แรงนะครับ แต่ว่าเป็น damage เดี่ยวนะครับ และโอกาสในการปล่อยการโจมตีต่อเนื่องนี้จะเพิ่มขึ้นตามจำนวน debuff ที่ศัตรูมีอยู่นะครับ โดยจะเพิ่มขึ้น debuff ละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าง่ายๆครับ ถ้าคุณอยากจะโจมตีต่อเนื่องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย คุณจะต้องแปะ debuff ใส่ศัตรูสาม debuff นะครับ เป็นยังไงล่ะครับ คุณเริ่มเห็นความวุ่นวายในการเล่นหรือยังครับ คือพี่แกเนี่ยเป็นตัวที่เล่นกับ debuff ครับ แต่พี่แกเนี่ยแปะ debuff ไม่ได้ครับ คุณจะต้องหาเพื่อนร่วมทีมที่แปะ debuff ที่สูงๆเนี่ยไปเล่นกับพี่แกนะครับ แต่ดูดีๆนะครับ บางตัวที่สามารถแปะ status ใส่ศัตรูเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ใช่ debuff ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น skill ของน้องฮันย่าครับที่ทำให้ศัตรูติดสถานะพันธะ แต่สถานะพันธะครับมันไม่ได้เป็น debuff นะ มันจะถือว่าเป็นสถานะอื่นๆครับ เพราะฉะนั้นครับถ้าจะเอาตัวอะไรไปเล่นกับพี่แกเนี่ยดูดีๆด้วยนะครับ ผมเตือนแล้วนะ ต่อไปไปดูกันที่ trace ครับว่าพี่แกมีอะไรน่าสนใจบ้าง Trace แรกครับ เมื่อ Doctor Ratio ใช้ skill crit rate และ crit damage จะเพิ่มขึ้น ตามจำนวน debuff ที่ศัตรูมีอยู่ครับ สูงสุด หก debuff โดยสูงสุดครับจะได้ crit rate อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ crit damage อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ Trace ต่อไปครับ เมื่อใช้ skill ใส่ศัตรูจะลดต้านทานสถานะของศัตรู สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ครับ เอาจริงๆนะ อันนี้เป็น trace highlight เลยครับ trace ที่ สาม ครับ เมื่อศัตรูมี debuff มากกว่า สาม debuff จะเพิ่ม damage ที่ทำได้ให้ Doctor Ratio เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง debuff ที่เกินมา สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับว่าง่ายครับ คือสามารถเพิ่ม damage ที่ทำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าคุณจะทำแบบนั้นได้คุณต้องแปะ debuff ศัตรูถึง แปด debuff ครับ ซึ่งตัวละครที่ทำแบบนั้นในเกมได้เนี่ยน้อยมากครับ ที่ผมนึกออกมีแค่ Silver Wolf เท่านั้นครับ อันนี้มันแจกฟรีเพื่อขาย Silver Wolf หรือเปล่าครับเนี่ย ก็ดีใจด้วยคนที่มี Silver Wolf นะครับ ส่วนใครที่ไม่มีก็ลำบากน้อย มาต่อที่เอดูลอนครับว่าจะเปิด E ไหนดี อี หนึ่ง ครับจะเพิ่ม stack สูงสุดของ trace ที่บวก crit rate crit damage เมื่อกี้ เพิ่มให้สูงสุด สี่ หน่วยครับ และเมื่อเริ่มการต่อสู้จะได้ stack สี่ stack เลยครับ พูดตรงๆจากใจแล้วครับ อี หนึ่ง ไร้สาระครับ อี สอง ครับ เมื่อทำ damage พรสวรรค์ใส่ศัตรู จะทำ damage เพิ่มเติมใส่ศัตรูตามจำนวน debuff ที่ศัตรูมีอยู่ครับ โดยจะคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง debuff ครับ สูงสุด stack ได้ สี่ ครั้ง ก็เหมือนจะดูดีครับ แต่มีเงื่อนไขว่าต้องแปะ debuff ถึง สี่ debuff เลยเหรอ อี สาม ครับ บวก level ultimate และการโจมตีปกติ อี สี่ ครับ เมื่อปล่อยการโจมตีต่อเนื่องจากพรสวรรค์จะรีพลังงานให้ สิบห้า หน่วย อี ห้า ครับ skill และพรสวรรค์จะบวกอีกสองเลเวล อี หก ครับจำนวนในการปล่อยพรสวรรค์จาก ultimate จะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง ครั้ง และจะเพิ่ม damage จากพรสวรรค์ขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ อันนี้ดีมากเลยครับ แต่อยู่ยัน อี หก เลยนะ แล้วถ้าถามผมว่าควรจะเปิด E ไหนดีครับ ต้องบอกเลยว่า ไม่ต้องเปิดละครับ อี ศูนย์ ไปนะครับ มาดู แอล ซี กันครับว่า แอล ซี น่าเปิดไหม แอล ซี ครับเพิ่ม crit damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเพิ่ม crit damage อีกตามจำนวน debuff ที่ศัตรูมีครับ debuff ละ แปดเปอร์เซ็นต์สูงสุด สาม debuff หรือรวมนะครับจะเพิ่ม crit damage ได้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะ และเมื่อใช้ ultimate ครับจะเพิ่ม damage ที่ทำได้อีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์และการโจมตีต่อเนื่องครับจะไม่สนใจพลังป้องกันของศัตรู ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์อยู่ไปเวลา สอง turn ครับ แอล ซี นี่แอบน่าสนใจนะครับแต่มันไม่ได้ crit rate นะถ้าถามว่าต้องมีไหมครับ จริงๆ มันเป็น แอล ซี ที่ช่วยเรื่อง damage ครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ได้ช่วยเรื่อง mechanic ของตัวละครครับ เพราะฉะนั้นครับไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ ใช้อันอื่นแทนได้แต่ damage จะน้อยลงมานะ สุดท้ายนี้ครับเรามาสรุปข้อดีข้อเสียของตัวละครนี้กันครับ ข้อดีข้อแรกเลยครับ คือตัวละครนี้มันแจกฟรีครับ ห้า ดาวแจกฟรีใครจะไม่เอาล่ะ และเป็นตัวละครที่ follow up attack แรงมากๆครับ และคุณสามารถเอาไปใช้เป็น sub damage ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น DPS หลัก เอาไปใช้ในหลายทีมครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมของ topaz ที่เป็นทีม follow up attack หลัก หรือจะเป็นทีมของ Damage Dot ก็ได้ครับ อันนั้นก็ดีเหมือนกัน ส่วนข้อเสียส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ mechanic ตัวละครครับ ตัวละครนี้ครับถูกออกแบบมาให้ต้องพึ่งพา debuff สูงมากๆครับ แต่ตัวละครนี้เองครับกลับไม่สามารถแปะ debuff อะไรได้เลย ซึ่งทำให้รู้สึกว่าตัวละครนี้ขาดขาดเกินเกินๆครับ และหวังพึ่ง damage ที่เสถียรไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ครับ และการที่จะ buff ให้ได้ ดี เอ็ม จี สูงสุดครับ คุณจะต้องแปะ debuff มอนถึง แปด debuff ซึ่งตัวละครที่ทำแบบนั้นได้ในเกมเนี่ยผมคิดได้อยู่ตัวเดียวคือ Silver Wolf ครับ ถ้าหากคุณมี Silver Wolf เล่นด้วยเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องคิดข้อเสียตรงนี้เลยครับ แต่ถ้าหากคุณไม่มีเนี่ยคุณก็ปวดหัวการจัดทีมพี่แกเหมือนกันนะครับ และข้อเสียข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยครับคือ damage ได้แค่มอนเดี่ยวครับ ซึ่งสำคัญมากๆครับเพราะว่าคอนเทนต์ส่วนใหญ่สมัยนี้ครับส่วนใหญ่แล้วมอนจะมาคู่ไม่ได้มาเดี่ยว มันก็อาจจะทำให้คุณเล่นได้ลำบากขึ้นพอสมควรเลยครับ สรุปแล้วครับ Doctor Ratio เป็นตัวละครที่ปล่อย Follow Up Attack ได้แรงมากๆ แต่เป็นตัวละครที่เน้นการโจมตีเดี่ยวนะครับ ไม่มีการโจมตีหมู่เลย แต่บอกได้เลยนะครับว่าการโจมตีเดี่ยวเนี่ยแรงมากๆครับ ผมว่าให้แรงกว่าเจ้ายนจันทราอีกนะครับ แต่มีปัญหาครับตรงที่ mechanic ตัวละคร ซึ่งพึ่งพา debuff เป็นจำนวนที่เยอะมากๆครับ ซึ่งหมายความว่าคุณจะต้องมี debuffer ที่สามารถแปะ debuff ได้เยอะๆไปยืนอยู่กับเขาครับ ซึ่งจำนวน debuff ที่จะทำให้เขา damage ได้สูงที่สุดคือแปด debuff ครับ ดีใจด้วยครับสำหรับคนที่มี Silver Wolf ครับ แต่ใครที่ไม่มีก็จะลำบากนิดนึงครับ ด้วยความที่ mechanic มันขาดขาดกันเกินอย่างนี้ครับเขาก็เลยแจกฟรีก็เป็นได้ครับ ในส่วนของ แอล ซี ครับจำเป็นต้องมีไหมครับ บอกได้เลยว่าไม่ครับ เพราะว่าไม่ได้ช่วยเรื่องของ mechanic ตัวละครเลยครับ ช่วยเพิ่ม damage ตัวละครเฉยๆครับ ซึ่งไม่มีก็ยังเล่นได้ครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร สามารถใช้อย่างอื่นแทนได้ครับ เพียงแค่ damage ที่ทำได้จะลดลงมานิดหน่อยครับ ส่วนเอเลรอนครับ ผมแนะนำว่า อี ศูนย์ ก็พอครับ เปิด E เพิ่มไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนักครับ แล้ววันนี้ผมขอจบการรีวิว Doctor Ratio แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ ฝากกด like กด share กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
だけどやっぱり雨は降るんだね。特に打たれ慣れたって強がりさえ届かないんだって。わかってるんだよ、そんなの全部今すぐ流れてしまうように祈るだけ。